ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมถังซานเกมใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Soul Land New World ครับ เวอร์ชันนี้เห็นแล้วน่าเล่นมากๆเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่ามาในรูปแบบ MMORPG ด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมา test เกมนะครับ ตัวนี้เป็นของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ส่วนจะเข้า store ไทยตอนไหนเราต้องรอติดตามชมครับ แต่ว่าเรื่องการเข้าไทยของเกมเนี่ย เกมนี้เข้าไทยแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะว่าทาง Soul Land New World ก็มีการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนี้เราจะได้เล่นกันแล้วครับ แต่ก่อนอื่นครับขอฝากไว้กับร้านเติมเกมครับ ร้านเจน้ำการค้าครับ เติมไวปลอดภัยถูกกว่าเติมเองด้วยครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมามากกว่า หก ปีแล้วครับ รับเติมเกมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Nightcrow เอ เอฟ เค Journey เกม Song of Convallaria และยังรับเติมโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone ด้วยครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านค้าเจน้ำได้เลยนะครับ ลิงก์ของทางร้านอยู่ใต้คลิปนี้แล้วครับผม เรามาดูตัวละครกันก่อนครับ กับ เจ็ด ประหลาดสื่อไลเคอร์ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวอร์ชันนี้ไม่ใช่การเลือกตัวละครนั้นๆในเนื้อเรื่องครับ แต่ว่าจะเป็นการเลือกวิชายุทธของตัวละครนั้นในเรื่องครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกก่อนครับ อย่างลูกพี่ใต้ใช่ไหมครับ ใต้มู่ไปเนี่ยครับ เราก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวละครใต้มู่ไปนะ แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้เราจะได้วิญญาณยุทธของใต้มู่ไปครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยนะครับสำหรับวิญญาณยุทธนี่ครับจะเป็นสายเทพแห่งสงครามครับ เพื่อนๆที่ชอบสาย fighter นะครับต่อสู้โดยตรงเลยเน้นความแข็งแกร่งนะครับ หรือว่าจะชนจะเน้นทำ damage นะครับก็สามารถเลือกวิทยายุทธพยัคฆ์ขาวของมู่ไปได้เลยครับ วิชายุทธต่อมาครับก็จะเป็นของถังซานครับจักรพรรดิย่าเงินครามนั่นเองครับตัวละครผู้ชายก็มีความคล้ายๆถังซานอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวละครผู้หญิงกันครับโดยจักรพรรดิย่าเงินครามนะครับก็จะเน้นเป็นสายควบคุมคู่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะการใช้เถาวัลย์นะครับมัดคู่ต่อสู้หรือว่าโจมตีได้เช่นกันครับโดยสายจักรพรรดิย่าเงินครามเนี่ยนะครับมีทั้ง skill ที่โจมตีใกล้กลางและไกลด้วยครับวิทยายุทธต่อไปครับก็จะเป็นเทพธิดากระต่ายครับซึ่งก็เป็นวิญญาณยุทธของทางนางเอกของเรื่องนั่นเองครับนั่นก็คือเสี่ยวอู่ครับซึ่งตัวละครนี้ไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับจะเป็นเพศหญิงอย่างเดียวนะครับวิญญาณยุทธของเสี่ยวอู่นะครับจะเน้นไปที่การโจมตีที่รวดเร็วครับคล่องแคล่วว่องไวครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นการแบบโจมตี combo เรื่อยๆนะครับก็เน้นเป็นเสี่ยวอู่ได้ครับวิญญาณยุทธสายต่อไปครับเป็นสายของนิ่งหลงหลงครับอ่าก็จะเป็นวิญญาณยุทธเจ็ดแก้วหอสมบัตินั่นเองครับซึ่งเพศตัวละครเนี่ยก็จะมีแค่เพศหญิงเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย support ให้กับทีมนะครับเพื่อนๆที่ชอบเป็นสาย support ของทีมนะครับแล้วก็เป็นตัวละครผู้หญิงน่ารักแบบนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ครับวิญญาณยุทธตัวต่อมาครับหมาหงชิงครับวิญญาณยุทธแห่งเทพนกไฟฟีนิกซ์ครับก็เดี๋ยวเราดูที่ตัวละครเพศชายนะครับแล้วก็ไปดูเพศหญิงกันครับอ่าตัวละครผู้หญิงก็น่ารักเท่เหมือนกันนะครับอ่าแน่นอนครับว่าตัวนี้เป็นสาย damage นะครับที่เกี่ยวกับลูกไฟนั่นเองครับอ่าแล้วก็มี skill เอ โอ อี อะไรด้วยนะครับวิญญาณยุทธต่อมาครับจู่จูชิงครับอันนี้ก็เป็นเพศชายนะครับเอ้ยเท่เหมือนกันนะครับอารมณ์คล้ายๆคิวเลนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครผู้หญิงกันนะนี่ อ่ะผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เซ็กซี่เหมือนจูจูชิงเนาะจะเป็นแนวแบบน่ารักหน่อยนะ วิญญาณยุทธของเธอนะครับก็จะเป็นแมวดำนะครับหรือว่าเทพแห่งความเร็วครับวิญญาณยุทธตัวนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายเป็น assassin นะครับนักฆ่าอะไรประมาณนี้เลยครับก็สามารถเล่นวิญญาณยุทธของจูจูชิงได้ครับความจริงมันต้องมีเจ็ดตัวนะครับเหมือนจะขาดอ้าวซื้อขาไปตัวหนึ่งนะครับผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันไม่มีนะครับเพราะว่าตัวละครที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นในส่วนของลุงแล้วนะครับอันนี้เขาเหมือนบอกว่าจะปลดล็อกได้ตอนเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลองเป็นอาจักรพรรดิย่าเงินคามแล้วกันนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับแน่นอนครับว่าเราไม่ใช่ตัวละครตามเนื้อเรื่องนะครับเราสามารถเซตทรงผมเซตรูปร่างหน้าตาได้นะครับแต่ว่าเราจะเล่นตามวิญญาณยุทธที่เราเลือกนั่นเองครับนี่ครับสามารถเปลี่ยนชุดมีแฟชั่นมี costume อะไรด้วยนะครับเฮ้ยผมว่าเอาแบบผมสั้นดีกว่านะครับเหมือนถังซานตอนเด็กอะเนาะอ่ะเดี๋ยวผมรีบๆเลือกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้รีบไปเล่นนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยอันนี้เหมือนเนื้อเรื่องมาโผล่ตอนที่แบบจบอะไรนะสนามการประลองยุทธแล้วนะครับอ่าถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ นี่ครับทุกคนภาพโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวปรับแต่งภาพหน่อยไหมโหภาษาไต้หวันจีนล้วนเลยครับเพื่อนๆผมไม่รู้เลยว่าจะต้องปรับภาพยังไงนะครับแต่ว่าภาพมาถึงเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากแล้วนะครับเอ้ยอันนี้มี skill ด้วยอันนี้ก็จะมีการซูมเข้าซูมออกนะครับซูมแบบชิดแบบนี้เลยก็ได้นะครับซูมออกก็ได้ไกลเหมือนกันครับเดี๋ยวลองกดตีเล่นๆเฮ้ยจะมี skill ออกมาครับโอ้ยาเงินครามนี่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตาม quest ก่อนนะครับปึ๊บ ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าอาวุธลับหรืออะไรนะ ที่แบบถังซานชอบใช้ อ่าผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับจำไม่ค่อยได้ แต่ผมเนี่ยดูอนิเมะไปเกือบจบแล้วครับเห็นว่าตอนนี้มีภาคสองมาแล้วนะเป็นภาคลูกอ่ะมาครับต่อสู้ แล้วก็ระบบนะครับเขาจะมีกาชานะครับกาชาที่สามารถสุ่มตัวละครอื่นมาได้นะครับเป็นพรรคพวกในทีมครับแบบว่าเราจะเล่นตัวละครหลักได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วที่เหลือเราต้องไปสุ่มกาชานะครับเพื่อเอาตัวละครอื่นครับเราก็วางแผนเอาครับว่าตัวหลักเนี่ยเราจะเล่นสายอะไรใช่ไหมครับอ่าบางคนอาจจะเป็นสายต่อสู้นะครับชอบลุยอะไรอย่างงี้เนาะหรือบางคนนะครับอาจจะเป็นสาย support นะครับเน้นแบบว่า support ทีมนะครับให้ทีมเนี่ยไปต่อสู้แทนครับแล้วก็เราเน้น support อะไรประมาณนี้ครับอ่าสายย่าเงินคามก็คือเราโจมตีนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างหน่อยครับเพราะว่า skill เนี่ยมันก็มีทั้งใกล้กลางไกลเนาะบอกเลยว่ารอบนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับแล้วถ้าเล่นในมือถือ <laughs> จะกินแบตขนาดไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องดูการ optimize ของเกมนะครับว่าเขาสามารถ optimize เนี่ยให้ภาพสวยและกินแบตน้อยได้ขนาดไหนนะครับ ในตอนนี้เหมือนเขาฝึกสอนเล่นนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นอิสระครับจากรูปแบบการเล่นแล้วสนุกนะครับเฮ้ย อ่านี่มันอย่างกับโกเซนเบนจามาศครับไอ้ดอกเบญจมาศ เกาะมันเหมือนเซนเซย่า เฮ้ยอ๋อมีชิปหลบนี่ครับเขาสอนชิปหลบ นะครับถังซานมาจะโจมตีค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นควบคุมฟึบเป็นหญ้าครับ หญ้ากินข้ามมัดมันไว้ พันธนาการเอาไม่ใช่คนละ skill มาแล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้เหมือนเปิดโหมดไอ้เนี่ยแมงมุม ไหนมันมีมันมีกดปุ่ม E ทำอะไรได้อ๋อไปตีธรรมดา โอ้มีตีระยะประชิดด้วยถังซานโอ้ยตายเถอะอ้าวติดสตันจบ ยาดอกเบญจมาศ อุ้ยตายแล้ว โอ้ อ่าดูจากตามแอนิเมชันตอนนี้นะครับเราจะยังไม่สามารถสู้กับตัวนี้ไหวนะครับมาแล้วพ่อกูอยู่ไหน เฮ้ยค้อนนี่มัน โอ้โห ฮาวเทียน อ่ามาพร้อมกับวงแหวนแสนปีครับผมอ่าถ้าใครไม่เคยดูถังซานนะครับความเก่งเราสามารถดูได้จากวงแหวนเลยนะวงแหวนเนี่ยเราจะได้จากการจับสัตว์วิญญาณครับสัตว์วิญญาณก็มีตั้งแต่สิบปีร้อยปีพันปีหมื่นปีนะครับแสนปียิ่งสัตว์วิญญาณที่อายุเยอะๆก็ยิ่งเก่งนะครับ เฮ้ยภาพในเมืองนี้เอาเรื่องนะภาพไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเดี๋ยวลองเดิน quest สัก quest หนึ่งนะ อ่ามาเจออาจารย์ครับ อ่าเขาบอกเอียงซ้ายเอียงขวาได้โอ้ภาพสวยมากเอ้ยผมอยากเล่นจริงๆแล้วอ่ะเกมเนี้ย เดี๋ยวเปิดจริงนะครับน่าจะเจอกันผมน่าจะ stream แหละถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะครับเกมนี้ผมเล่นแน่นอนครับ เหมือนแบบว่าสอนนะครับเรามาอยู่ในโรงเรียนสอนวิญญาณยุทธอะไรเงี้ยครับ ระบบเพย์เกมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อที่การลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนถังซานนะครับเวอร์ชันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับลิงก์ลงทะเบียนนะครับจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับอ่ะเมื่อเราเข้ามาหน้าเว็บนะครับเรากดที่ลงทะเบียนทันทีครับปุ๊บจากนั้นเราก็เปลี่ยนเบอร์ครับเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ไปได้เลยช่องที่สองเราก็ใส่อุปกรณ์ครับว่าเราจะเล่นผ่าน Windows นะครับ iOS หรือว่า Android เนาะอันนี้เขาเป็นแบบว่าเหมือนสำรวจนะครับว่าเราจะเล่นในไหนนะครับสมมติว่าผมจะเล่นบน พี ซี ละกันนะครับผมใส่ไปประมาณนี้เนาะแล้วก็กดลงทะเบียนครับแค่นี้สำเร็จแล้วครับใส่เบอร์เท่านั้นเองครับรางวัลการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับถ้าถึง ห้าแสน user นะครับจะได้คริสตัลฟ้านะครับห้าสิบ อันไปเลยนะครับแล้วก็เหรียญวิญญาณเงินนะครับอ่ารางวัลก็ตามนี้เลยนะครับมีหนึ่งล้านนะครับยอดลงทะเบียนสองล้านสามล้านสี่ล้านและก็ห้าล้านครับถ้ายอดลงทะเบียนถึงห้าล้านนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ยานพาหนะอะไรเนี่ยหลิวซานนะครับตัวนี้ไปเลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ อุ้ยวิญญาณยุทธโอ้โคตรเยอะเลย แสดงสหาย อ๋อ นี่จะเป็นระบบสหายนะครับ ที่แบบเราสามารถสุ่มกาชาได้นะครับ แต่สำหรับตัวละครหลักที่เราเล่นได้นะครับ เป็นตัวเราเองเนี่ย ก็จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับ ที่เมื่อกี้ผม play เกมให้ดูเนาะหลิวเอ้อหลงโคตรเท่ครับ เป็นมังกรไฟครับเอาซื่อข่ามันมาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ในตัวละครหลักเราไม่สามารถเล่นมันได้นะ แปลกเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวไม่แน่ครับ เปิดจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราอาจจะสามารถเล่นตัวอื่นได้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะสลับตัวละครเล่นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องรอติดตามครับ ผมก็มาอัปเดตข่าวประมาณนี้ละกันครับ เพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บลงทะเบียนไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับสำหรับเกม Soul Land New World ถังซานเวอร์ชันใหม่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้แอดไปแล้วนะ สวัสดีครับ